ตอนนี้เก็บกองอย่างเดียวเลยค่ะ โอ้ย ดอกนี้น่าจะได้อยู่ เห็ดผึ้งขาลายทุกคน อ้าย นี่แหละ เห็ดเนี้ยเจ๊มักหลาย นี่ โอ้โห ตรงนี้ชุ่มชื่นค่ะ โอ้โห ดูดอก ดอกประมาณนี้สวยมากค่ะ เห็ดผึ้งหวานทุกคน ดอกที่สาม แต่สองดอกแรกอะ่ะ มันเล็กเกิน อันนี้พอได้อยู่จ้า นี่ โอ้ สวยเหมือนกันนะคะเนี่ย สวยเหมือน โอ้ย นี่ ดอกอย่างสวยทุกคนดู ดูนาง สวยมาก ดูอะ เมนู โอ้โห สีไม่เหมือนของจริงเลยทุกคน ของจริงสีสวยมาก เป็นที่ไฟเนาะ เมนูเห็ดมันปูทุกคนทำแบบนี้ได้เนาะ ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็เอามาต้ม เพื่อให้น้ำเขาสะเด็ดแห้งเรียบร้อยนะคะ สะเด็ดน้ำนั่นเองเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงต่อจ้ะ แห้งแล้ว แห้งดอกงามมาก Det är inte samma färg.
Det blir helt konstig färg i den där telefonen.
ก็ Lampa ไง
Nej.
Det är lampa som gjorde fel.
Nej. Det är telefonen.
เอาเติมอีกจ้า เติมอะไร อันนี้เหรอ เนี่ย ใส่เนยแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ใส่เกลือตามที่ต้องการ แล้วก็พริกไทยนะจ๊ะ โรยแล้วก็คั่วต่อไปจ้า เอามาเสร็จ เสร็จมา มาเสิร์ฟ เสิร์ฟ เสิร์ฟจ้ะ อ่ะ เสิร์ฟเลยจ้ะ เป็นแห้งๆแบบนี้นะคะทุกคน ใส่กับเนย นี่ นี่ค่ะ นี่
Tja.
เอาเนยแข็งอะค่ะทุกคน เอามาใส่คั่วเนาะ อู้ ร้อนๆเลยจ้ะ น่ากินมาก ไปค่ะ ก็ง่ายๆ เมนูง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ก็จะแกงเห็ดนะจ๊ะทุกคน เมนูของเจ๊เอง นี่ค่ะ หลังจากทำความสะอาดเห็ดเสร็จแล้ว เราก็เอามาผ่าเป็นแบบนี้เนาะ สี่เหลี่ยม มีเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งขาลายนะคะ เห็ดผึ้งขาลายหลายลายนะคะ ทุกคนดูลายมาก แล้วก็ฟักทองค่ะ จากสวนผักไทยในสวีเดนนะจ๊ะ นี่ ดูพริกน้อง นี่ พริกค่ะ นี่จอง 6 กิโล เพิ่งได้มาครึ่งกิโลทุกคน นี่ก็คือโหระพา แมงลักค่ะ แมงลักนะจ๊ะ แมงลักล้าง อันนี้แบบจะใส่แบบว่าหนักหน่วงมากค่ะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือปลาร้านัวๆของเราเนาะทุกคน <laughs> ปลาร้าให้ดูนิดเดียว อันนี้คือฟักทองที่เจ๊จะเอาไปแช่แข็งไว้นะคะ ลูกหนึ่งก็แบ่งมาไว้ได้ 1 แพ็ค 2 แพ็ค 3 แพ็คนั่นเองเนาะ เจ๊จะทำแบบเป็นแบนๆเพื่อเขาเรียกอะไรอะทำแบนๆแบบเนี้ย เพื่อให้มันแช่ได้เยอะเนาะ อุ้ยมืดเนาะ เจ๊ทำกับข้าวมืดแล้วค่ะ ถัดมาตรงนี้ นี่ก็คือสูตรแบบ คือง่ายๆ แต่อร่อยเนาะ พริกกับกระเทียมเอามาโขลกกันนะจ๊ะ ไปจ้ะ เดี๋ยวไปดูว่าเจ๊ทำยังไง เจ๊ก็จะโยนของใส่หม้อเลย แบบธรรมดามาก <laughs> ง่ายมากค่ะ สูตรเจ๊เนาะ ตั้งหม้อแล้วค่ะ เจ๊ใส่พริกกระเทียมเข้าไปเลยนะคะ ไม่รอให้น้ำเดือดค่ะ ใส่ไปเลยจ้า เพราะเดี๋ยวรอน้ำเดือดนะ พริกมันจะทำให้ฉุนแรงเนาะ เมื่อกี้เจ๊ใส่หม้อเล็ก แต่ว่าดูแล้วน่าจะไม่พอก็เลยเพิ่มขนาดแบบใหญ่โตมโหฬารทุกคน <laughs> นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ หม้อใหญ่มากเลยค่ะ ไม่รอน้ำเดือดนะคะ ก็ใส่พริกกระเทียมลงไปเลยค่ะ วันนี้ไม่มีหัวหอมใหญ่นะคะ ไปรื้อดูแล้วแม่ของไม่มีจากขาดตอนนะจ๊ะนี่ วันนี้ขอแกงแบบไม่ใส่ผักชีลาวเนาะ เพราะว่าใส่ฟักทองไปด้วยเนาะ ก็เลยมันจะตัดเพี้ยนกับฟักทองเนาะ ก็เลยไม่ใส่ อันนี้คือการความรู้สึกของตัวเองเนาะนะคะทุกคน แต่ใครอยากใส่ก็ใส่เนาะ แต่สำหรับเจมจะไม่ใส่ผักชีลาวเนาะ ซื้อมาแล้วแหละ แต่ว่าไม่ใส่นะจ๊ะ ไปค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดกันค่ะ โอ้โห เดือดเร็วมากค่ะ เหยาะด้วยน้ำปลาร้าค่ะ <laughs> ใส่ปลาร้าลงไป นี่ค่ะ ใส่ฟักทอง ใส่ฟักทองไปก่อน ไม่มีใส่เนื้อใส่อะไรนะคะทุกคนเนาะ ทำเป็นแบบว่าเป็นแกงผัก ดีเลยค่ะ ตอนนี้ ลดหุ่นไปในตัว <laughs> ซดน้ำแกงเห็ดใส่ฟักทองนะจ๊ะ โอ้โห กลิ่นปลาร้านะจ๊ะ นี่ไม่มีการใส่ผงนัวนะคะ ใส่ปลาร้าล้วนๆจ้ะ ธรรมชาติ เพราะว่าปลาร้าน่าจะใส่ผงนัวไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ปลาร้านี้อร่อยนะคะ นี่ใส่ไปเลยจ้า อ้าว เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยมาคนกันจ้า สุดอะ เห็ดรวม ใส่เห็ดเหลืองนิดหน่อยแล้วก็ใส่ฟักทองนะคะ คนคนขึ้นนิดหนึ่ง แต่ว่าเอาฟักทองไว้ข้างล่างอะดีแล้ว ให้เขาอยู่ อบไว้ก่อนจ้า นี่ อู้เดือดแรงมากทุกคน ดูค่ะ เวลาแกงเห็ดไม่ต้องใส่น้ำเยอะหรอกค่ะ ใส่คลุกคลิก เพราะว่าน้ำที่เราไปล้างเห็ดอ่ะ มันออกมาเยอะมากเลย ไม่อยากให้ฟักทองมันเปื่อยแรงอ่ะทุกคน เฝ้ามันนิดนึงเนาะ อ่ะ ให้เขาเดือดไปนิดนึงค่ะ แกงเห็ดเสร็จแล้วก็ เอาไว้ใส่แมงลักตอนกินนะคะ ทุกคนเนาะ จะได้เขียวๆหอมๆเนาะ สดๆใหม่ๆ อันนี้ก็มาต่อด้วยต้มถั่วแระกันค่ะทุกคนที่น้องที่สวนผักไทยให้มานะคะ ทุกคนเนาะ นี่ค่ะ เด็ดๆมาก็ใส่น้ำไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยมาโรยเกลือตอนน้ำเดือดหน่อยเนาะ นี่ค่ะ เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ ก็เตรียมเกลือเม็ดแบบนี้ค่ะ อันนี้เกลือเม็ดนะคะ เม็ดแบบว่ามัน เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่หยาบเป็นก้อนอ่ะ เป็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้เนาะ เอามาโรยเนาะ จะไม่ใส่เค็มมากค่ะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวไปดูกันจ้า เดือดแล้วจ้า เดือดแล้วจ้า เดือดแล้วนะจ้า ต้มหม้อเล็กๆค่ะ ต้มแบบพอประมาณที่แบบกินเวลาเดียวเนาะ <laughs> นี่กินเวลาเดียวเยอะขนาดนี้เลยนะ ก็จะ ลวกต้มประมาณ สัก10 นาทีทุกคนเนาะเอาความชัวร์ไว้ก่อน เจ๊เพิ่งเคยต้มถั่วแระเองครั้งแรกนะคะทุกคนเนาะ พอดีสวนผักไทยปลูกก็เลยแบบน้องก็ให้มา ได้ให้มาต้องเยอะนะทุกคนเนาะอันนี้ก็แค่บางส่วนเนาะที่เอามาต้มเนาะ ก็น่ากินเหมือนกันจ้ามันก็แค่แบบลวกๆอะเนาะเจ๊ว่าเนาะไม่ต้องลวกนานหรอกเจ๊ว่าเนาะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวแกะดู มันเริ่มแบบฝ่อแล้ว นี่ค่ะเรียบร้อยจ้าใส่แบบพอประมาณเนาะ ดูเม็ดเต็มเอียดเลยทุกคนเนาะ ดูเม็ดใหญ่มาก เม็ดใหญ่ใหญ่ แน่นมาก แน่นเกิน เมื่อกี้ลองชิมไปแล้วนะคะอร่อยมากจ้า ถั่วแระค่ะแล้วก็จะมีแบบ เรียกอะไรนะ มันแก้วเนาะ <laughs> ที่เจ๊ถ่ายให้ดูแว็บหนึ่งเนาะ มันแก้วยังไม่ได้ไปถอนเลยค่ะแล้วก็จะมีแบบ บัวหิมะด้วยเนาะก็จะมีอยู่ นี่ดูเล็บทุกคนดูผลงานเก็บเห็ดซะก่อน เก็บเห็ดแบบว่าไม่ใส่ถุงมือค่ะดำปีเลย <laughs> นี่ เต็มมาก เต็มมากๆเลย เดี๋ยว ให้แบบหน้าหนาวก่อนค่อยใส่ถุงมือเก็บเห็ด ไม่อยากใส่ถุงมือบางครั้งเนาะเพราะว่าอยากสัมผัสเห็ดอ่ะ นี่ค่ะ เต็ม โอ้สุกกำลังดี มาเอ็นสกรีนชิมนะ ชิมไหม ชิมนี่ถั่ว อร่อยกรุบกะ เอาชิม อร่อย
Ja, men du får väl skala då.
เอาเดี๋ยวอึบทองแกน มีการบอกว่าให้ปอกให้อีกเอาเร็วๆ ให้แกะให้อีกอะไรจะปานนั้นหนักทุกคนเอาไปค่ะทุกคนค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะสวัสดีจ้า